อัปเดตสต็อกรถสาขาสนามบินค่ะ อยู่กันที่นี่เลยค่ะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ใกล้ๆมอตาปีเก่าค่ะลูกค้าเส้นตัดใหม่นะคะ เซ็นทรัลสนามบินนะคะ ลูกค้าสำหรับรถที่เราขายนะคะ มีรุ่นไหนบ้างค่ะ มีรถเก๋งมีรถกระบะตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็นกระบะแคปนะคะโฟวินมีหมดทุกรุ่นเลยค่ะสำหรับเก๋งนะคะ ของเราฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชฮอนด้าแจ๊สนะคะซูซูกิสวิฟนะคะ เครื่องพันสองเครื่องพันห้าเครื่องพันหกเครื่องพันแปดลูกค้าอยากได้ประมาณไหน แจ้งสเปคได้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อย่างคันนี้ค่ะลูกค้า Honda Jazz ค่ะ Jazz ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ขายเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถเก๋งเล็กนะคะ Honda Jazz ค่ะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้สภาพรถสวยเดิมโรงงานค่ะ ของเรามีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหิน เก็บสีมาตั้งแถบไม่เอามาขายค่ะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันนะคะ ลูกค้า ก็จะมีในส่วนของ Vios ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ลูกค้ามีให้เลือก สองคันค่ะ สีขาวเดิมโรงงานปี สองพันยี่สิบ ไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น นะคะ ลูกค้า ไมล์ สามหมื่น เท่านั้นสำหรับคันแรกนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า มิตรค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้า คันนี้ไมล์แสนเก้าพันโลนะคะ สนใจป้ายไหนทะเบียนไหนลูกค้าสามารถแคปหน้าจอโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ อยู่กับน้องเอเสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้า Vios เครื่องพันห้านะคะ เครื่องแรงเครื่องพุ่งค่ะ ตอบโจทย์สำหรับโซนระนองชุมพรภูเก็ตสมุยนะคะ เพราะว่าเครื่องเขาจะแรงจะพุ่งนะคะ ใครที่อยากได้รถแรงนิดนึงแต่ผ่อนไม่แพงนะคะ แนะนำเป็น Vios ค่ะ มาที่อีกรุ่นนะคะ ลูกค้า Toyota Altis นะคะ Altis น้องเอมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ สำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ อันติสปี สิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี โฉมใหม่ล่าสุดค่ะ คันนี้ปี สิบเก้า จดทะเบียนปลายปีจะได้เป็นโฉมใหม่นะคะ ขายเพียง ห้าแสนแปดพัน บาทค่ะลูกค้า ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังทูโทนนะคะ ใครที่สนใจ Toyota ที่เครื่อง พันหกร้อย นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ไม่มีรถแท็กซี่ค่ะลูกค้าของเราเป็นรถนะคะ ประจำตำแหน่ง วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะปลดระวางมาใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่ารถใช้งานน้อย นี่ค่ะ เรามีหลายคันนะคะ ใครอยากได้โฉมใหม่โฉมเก่านะคะ Toyota Altis เครื่องยนต์ พันหกร้อย นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ พันหกร้อย มี เครื่องยนต์ พันแปดร้อย มีนะคะ ใครที่สนใจ ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะลูกค้า นี่นะคะ มีหลายคันค่ะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ลูกค้า ราคาขึ้นอยู่กับปีรถนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับปีรถลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะว่าอยากผ่อนเท่าไหร่นะคะ อยากผ่อน หกพัน กว่า อยากผ่อน เจ็ดพัน กว่า หรืออยากอยากได้โฉมใหม่ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเรามีให้เลือกเยอะนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ทุกคันค่ะ ไม่มีชนหนักที่ความน้ำท่วมนะคะ ลูกค้า Toyota Altis เป็นที่รู้กันนะคะ อยู่กับคนไทยมายาวนาน รูปทรงภายนอกภายในโฉบเฉี่ยวที่สำคัญ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ เครื่องยนต์ดูแลง่ายไม่จุกจิกค่ะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ลูกค้าโฉมใหม่โฉมเก่าลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ ของเรามีรถให้เลือกเยอะนะคะ นี่จะขนาดสาขาสนามบินอย่างเดียวลูกค้าดูได้เลย รถนอยมีให้เลือกเยอะนะคะ นี่ค่ะ นอกจากอันติสแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของรถซีดานค่ะ Civic เอฟ ซี Honda Accord ค่ะลูกค้า Camry เราก็มีนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Accord นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครที่ชอบสายสปอร์ตนะคะ รถหรู นานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะลูกค้า Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากรถนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีรถครอบครัวด้วย ขนาดกลางขนาดใหญ่ ตามหาแบบไหนกันอยู่นะคะ ลูกค้า อย่างคันนี้ค่ะ เอช อาร์ วี นะคะ รถครอบครัวนะคะ แบบกลางๆพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับเลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะคะ ขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบแปด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Cross นะคะ Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid ค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid ค่ะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน คันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องที่กระจกด้านข้าง เลนวอชนะคะ แล้วก็หลังคาเปิดมูนรูฟได้นะคะ น่าใช้มากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริด ประหยัดน้ำมันสุดๆสำหรับคนที่เดินทางไกลบ่อยนะคะ แล้วก็ถ้าขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็นในส่วนของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะ Toyota Innova ค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ Toyota Innova ปี สองพันสิบเก้า รถเจ็ดที่นั่งวิ่งน้อยใช้งานน้อยคันนี้นะคะ ลูกค้า หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า สนใจคันไหนแคปหน้าจอนะคะทักหาเซลล์เอได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ถัดมาก็จะเป็น Toyota Venturi นะคะลูกค้า Venturi เริ่มต้นที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะคะ มีทั้งตัว V แล้วก็ตัว G นะคะ ตัว G จะเป็นประตูธรรมดา ถ้ารุ่น V ประตูเปิดปิดได้อัตโนมัติทั้งสองด้านนะคะลูกค้า มาที่รถกระบะกันบ้างค่ะลูกค้า D-Max Cab นะคะ ตัว Highlander ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แคปยกสูง D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า Highlander นะคะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ D-Max Cab ยกสูงนะคะ Highlander ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะลูกค้า เกียร์ออโต้นะคะ มาที่ โฟร์ วินกันต่อเลยค่ะลูกค้า D-Max เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ค่ะ คันนี้นะคะ แต่งให้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่บันไดข้างให้ด้วยนะคะ ล้อลูกโม่บันไดข้างกันชนท้ายนะคะ ของใหม่จัดเต็มไปเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้ารถมีหลายคันนะคะสำหรับสายกระบะสายลุยต่างๆนะคะ ศูนย์บริการเป็นของตัวเองค่ะ รถทุกคันนะคะ ตรวจเช็คศูนย์ก่อนเอามาจอดขายนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรวจเช็คเบื้องต้น สามสิบ จุดลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวธรรมดา ตอนเดียวโฟร์วินหรือกระบะแคปค่ะลูกค้า ตอนเดียวธรรมดาฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ D-Max หนึ่งจุดเก้า บี ปี สองพันสิบแปด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ Revo โฟร์ Win ค่ะลูกค้า Revo โฟร์ นะคะ คันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ใครสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ D-Max Cab ค่ะ แคป หนึ่งจุดเก้า นะคะ เข้ามาหลายคันเลย แล้วก็มีในส่วนของแคป Revo นะคะสำหรับกระบะแคปฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะลูกค้า กระบะแคปของเราฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ อยากได้ปีใหม่ปีเก่าลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ค่างวดขึ้นอยู่กับปีรถและก็ราคารถนะคะ ลูกค้า เป็นรถปีใหม่ๆนะคะ Revo เริ่มต้นที่ปี สองพันสิบหก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ มีรถให้เลือกเยอะนะคะ ลูกค้าโชว์รูมใหญ่ แล้วก็มีรถ Suzuki Carry Food Truck นะคะ ขายของเคลื่อนที่ค่ะ คันนี้เลย อยากขายอะไรก็ได้นะคะ น้ำนมขนมโตเกียวนะคะ ปียี่สิบสาม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่สองพันกว่าเองลูกค้า แล้วก็จะเป็นในส่วนของรวมรถตู้ทึบนะคะ ทำงานทำเงิน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ มีทั้ง Isuzu D-Max แล้วก็ Revo นะคะ โฉมใหม่โฉมเก่าลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะ คัดรถตอนเดียวมาใส่ตู้ใหม่ให้สูงสองเมตรสิบนะคะ ลูกค้า ตู้ใหม่ลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าออนไลน์ก็สามารถทักได้ค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ใครไม่อยากได้ตู้อยากได้คอกก็สามารถสลับได้นะคะ ลูกค้า แจ้งได้เลยอยากได้แบบไหนนะคะ ตู้ทึบ แล้วก็ตู้เย็นเราก็มีนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดค่ะลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถของเรานะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ มากันที่ ดี แม็ก Cab ค่ะ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้ ของแต่งจัดเต็มค่ะลูกค้า แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ สาย ดี แม็ก แต่งซิ่งนะคะ โทรตรงมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะลูกค้า อัปเดตสต็อกรถโดยเซลล์เอนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะลูกค้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ